สวัสดีค่ะ อาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆทุกคน ดิฉันนางสาวอัญชิสา ช่างสัจจา วันนี้ดิฉันขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานสหกิจศึกษา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรสหกิจศึกษา คณะวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ สาขาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต โดยดิฉันได้มีโอกาสเข้าร่วมปฏิบัติสหกิจศึกษากับบริษัท ChatStick จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงทางด้านการออกแบบ และผลิตสติกเกอร์ character สำหรับแอปพลิเคชันแชท รวมถึงงานออกแบบ character ในเชิงพาณิชย์อื่น ๆ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว บริษัท ChatStick เป็นบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญในการสร้าง character และออกแบบกราฟิกที่โดดเด่น มีลูกค้าในระดับประเทศ ตัวงานส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การออกแบบตัวละครสำหรับใช้ในสื่อดิจิตอลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์สติกเกอร์ เฟซบุ๊ก รวมถึงงานโฆษณาออนไลน์ ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องอาศัยทั้งความคิดสร้างสรรค์ ความเข้าใจทางด้านการตลาด และทักษะเชิงเทคนิคอย่างมาก โดยบริษัท ChatStick จะมีทั้งหมด สี่ ทีม ได้แก่ Creative มีหน้าที่สร้างสรรค์ผลงานอย่างสดใสและตามเทรนด์ และยังคงคอนเซปต์ของแบรนด์เสมอ Copywriter มีหน้าที่สร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจและโดดเด่น เข้าใจง่าย พร้อมกับสอดแทรก Key Message ของแบรนด์ได้อย่างดีเยี่ยม Graphic Designer มีหน้าที่สร้างสรรค์สื่อออนไลน์ ทุกรูปแบบอย่างโดดเด่น เน้นสร้างภาพจำด้วยดีไซน์ที่สวยงาม และคง ซี ไอ แบรนด์อยู่เสมอ Digital Marketing มีหน้าที่วางแผนการตลาดออนไลน์ทั้งในด้านเนื้อหาและการทำโฆษณา ด้วยเครื่องมือทางการตลาดออนไลน์ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูง ดิฉันได้ปฏิบัติงานในตำแหน่ง Character และ Graphic design ซึ่งเป็นสายงานที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบโดยตรง โดยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ หก มกราคม จนถึง สามสิบ เมษายน รวมระยะเวลา สิบเจ็ด สัปดาห์ ตลอดระยะการระยะเวลาการฝึกงาน ดิฉันได้มอบหมายงานทางด้านการออกแบบหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบ character ให้กับแบรนด์ต่างๆ การจัดวางองค์ประกอบ artwork สำหรับโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย การจัดทำ Copywriting ที่สอดแทรก Key Message ของแบรนด์ได้อย่างชัดเจน ซึ่งงานที่ดิฉันเลือกมาทำเป็นโครงงานนั้น เป็นงานออกแบบ character ให้กับแบรนด์จำนวนหกแบรนด์ด้วยกันมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ character ตัวแรกมาจากแบรนด์ป้าบุญคาเฟ่ คาเฟ่ครบวงจรที่มีทั้งร้านอาหาร สวนสัตว์ ห้องสัมมนาและสนามเด็กเล่น สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ แลนด์มาร์คพัทยาที่เริ่มจากครัวเล็กๆ ต่อยอดเป็นคาเฟ่ที่ครบจบในที่เดียว ปัจจุบันมีทั้งหมด เจ็ด สาขาแล้ว โดยได้รับ brief จากทางแบรนด์ให้ออกแบบ character ผู้ชายและปลาคาร์ฟ ผู้ชายตามลักษณะในโลโก้จะเป็นเชฟ มีปลาคาร์ฟประกอบ เช่น อาจจะเกาะที่บ่าหรืออื่นๆ เพราะทางแบรนด์มีจุดเด่นเรื่องปลาคาร์ฟนะคะ character ตัวที่สองและสามมาจากแบรนด์สกุลกนกพัฒนา บริษัทออกแบบและรับเหมางานโครงสร้าง สถาปัตยกรรมตกแต่งภายใน งานระบบ ตัวละครชายมีอาชีพรับเหมาก่อสร้างและรับเหมาตกแต่งภายใน มีหน้าตาน่ารัก smart ดูดี และ friendly มีโลโก้แบรนด์ที่เด่นชัด หลังจากนั้นเมื่อทางแบรนด์ได้คัดเลือกตัวต้นแบบชายไปแล้ว ก็ได้กลับมาเพื่อออกแบบตัวละครหญิงเพิ่ม โดยต้องออกแบบให้สอดคล้องกับตัวละครต้นแบบชายที่ทางแบรนด์ได้เลือกไปแล้วนะคะ ทางตัวละครหญิงจะมีอาชีพเป็นผู้ประสานงานหรือว่าแอดมิน มีมัดผมหางม้า หน้าตาน่ารักสดใส แล้วก็ตัวถัดมานะคะ character นี้จะมาจาก Pro N Corporation ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตสำหรับองค์กร บริการศูนย์ข้อมูลคอมพิวเตอร์ บริการ ไอ ซี ที Solution โดยที่ทางแบรนด์มีการ generate ภาพที่ถูกใจมาอยู่แล้ว โดยที่ให้ปรับเปลี่ยนส่วนแขนขาให้ดูใช้งานง่ายขึ้น เพราะว่าทางแบรนด์จะนำไปทำเป็นชุดมาสคอตค่ะ ตัวถัดไปเป็น character ของแบรนด์ หนึ่งศูนย์แปด Tour and Service บริษัทจัดนำเที่ยวประชุมค่ายวิชาการต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ ลูกค้าอยากได้ character แมวส้มขนนุ่มนิ่มน่ารัก ใส่หมวกกบ เหมือนในโลโก้เดิมของทางแบรนด์ค่ะ มาต่อกันที่ตัวนี้นะคะ เป็นของแบรนด์มดส้มคาร์วอช เป็นบริษัทล้างรถ ทางแบรนด์อยากได้ตัวละครที่มีลักษณะคล้ายฮีโร่มด X ดูแข็งแรงว่องไวเหมือนมิสเตอร์มัสเซิล เป็นตัวที่ดิฉันใช้เวลาด้วยมากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ารายละเอียดการลงสีอะไรมันเยอะมาก ส่วนตัวละครสุดท้ายนี้มาจากแบรนด์ วี ไอ พี Interguard Service ซึ่งเหมือนเป็นผู้นำทางด้านธุรกิจรักษาความปลอดภัยในประเทศเลยก็ว่าได้นะคะ ทางแบรนด์ต้องการออกแบบ character การรักษาความปลอดภัย มีความ smart เท่ดูดีแข็งแรง สามารถทำให้ลูกค้าเชื่อถือไว้วางใจได้ค่ะ เครื่องมือที่ดิฉันได้ใช้ในการทำงานมีทั้ง Adobe Photoshop Illustrator Clip Studio Paint และ Canva ซึ่งช่วยให้สามารถสร้างงานได้อย่างหลากหลายสไตล์ในรูปแบบดิจิทัล มีการนำเสนองานหลายครั้งผ่านทางผู้ดูแลนะคะ โดยรับข้อเสนอแนะเพื่อนำไปพัฒนาต่อเป็นประสบการณ์การเรียนรู้ที่มีค่ามากค่ะ นอกจากงานออกแบบแล้วดิฉันยังได้เรียนรู้การทำงานในระบบจริง เช่น การจัดประชุมกับทีมงาน การบริหารเวลา การจัดความสำคัญของงาน การแก้ไขงานตามคำติชม ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยฝึกความรับผิดชอบ ทักษะการทำงานเป็นทีม และความยืดหยุ่นในการทำงานได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ การฝึกงานในครั้งนี้ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้ถึงความเข้าใจของลูกค้า การสื่อสารผ่านทางภาพ การทำงานร่วมกับทีมอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ที่สำคัญคือ ดิฉันได้ค้นพบแนวทางการทำงานของตัวเองที่เหมาะสม กับสายงานออกแบบที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และวินัยในการทำงานค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณบริษัท ChatStick ที่เปิดโอกาสให้ดิฉันได้เรียนรู้ในสภาพแวดล้อมการทำงานจริง และขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาที่ได้ให้คำแนะนำตลอดเวลาการทำงานครั้งนี้ หวังว่าประสบการณ์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคตของดิฉันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ